รุ่งเพชร ศรีกาญจนา สวมเสื้อไทยสร้างไทย อ้อนคนในเขต 2 ถึงวันเวลาต้องปรับเปลี่ยน ชูคุณหญิงหน่อย กล้านำประเทศชาติไปรอด มั่นใจคนในตระกูลศรีกาญจนา ไม่ได้เอาเปรียบสังคมมีแต่ให้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากการที่นายรุ่งเพชร ศรีกาญจนา ว่าที่ผู้สมัครสสเขต 2 หนองบัวลำภู พรรคไทยสร้างไทย ที่มีคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ นั่งหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยพร้อมแกนนำลงพื้นที่แนะนำตัว โดยพบปะพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้ง หลังพรรคได้ประกาศรายชื่อว่าที่ผู้สมัครสสทั่วประเทศไปแล้ว เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา โดยนายรุ่งเพชร ศรีกาญจนา ได้รับการประกาศให้เป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดหนองบัวลำภู ในนามพรรคไทยสร้างไทย นายรุ่งเพชรกล่าวว่าเส้นทางของตนเองพัฒนามาจากครอบครัวที่บรรพบุรุษทำธุรกิจด้านการค้าขายทางด้านการเกษตรเป็นหลัก จนขยายกิจการมาทำธุรกิจด้านการรับเหมาก่อสร้าง โดยสายเลือดเป็นนักการเมืองตั้งแต่สมัยคุณแม่เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีในสมัยนั้น เลือดนักการเมืองซึมซับสู่สายเลือดไหลมาจากพี่ๆคนแล้วคนเล่าจนมาสู่ตนเองเป็นลูกคนสุดท้อง เคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนสงเปลือย ประธานสภาเทศบาลตำบลโนนสงเปลือย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เขตอำเภอศรีบุญเรือง อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองบัวลำภู รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดหนองบัวลำภู สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำภู รวมถึงเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเมืองใหม่วิทยา และอีกหลายบทบาทในตำแหน่งและหน้าที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน นายรุ่งเพชรกล่าวว่า ตลอดระยะเวลาร่วม 20 กว่าปี ตนเองมีอาชีพที่สุจริต คนในครอบครัวศรีกาญจนาทุกคน หยุดเล่นการเมือง หันมาหนุนตนเองเล่นในระดับชาติ และที่ผ่านมาคนในตระกูลไม่เคยเอาเปรียบทางสังคม มีแต่หยิบยื่นและช่วยเหลือสังคมโดยสายเลือดตลอดมานานกว่า 30 ปี ตนเองตั้งปณิธานเดินตามฝันสู่ถนนสายใหม่ ดังนั้นเพื่อตอบแทนถิ่นฐานบ้านเกิดที่ตนรักและผูกพัน วันนี้จึงได้ตัดสินใจหนุนคุณหญิงสุดารัตน์ คุณหญิงหน่อยเกยุราพันธ์ให้นั่งในตำแหน่งนายกหญิงคนอีสาน แต่ตนจะไม่เปลี่ยนไป หัวใจตนยังเหมือนเดิมเพื่อพี่น้องคนหนองบัวลำภู จากนั้นได้นำทีมงานปราศัยพบปะประชาชนในเขตเลือกตั้ง พร้อมกล่าวเชิญชวนถึงเวลาที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนทั้งคนและพรรคนายรุ่งเพชร ศรีกาญจนา ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคไทยสร้างไทยเขต 2 หนองบัวลำภู กล่าวเพิ่มเติมว่าตนเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ในสนามการเมืองระดับชาติ เมื่อทางพรรคไทยสร้างไทยให้โอกาสจึงตัดสินใจและบอกทุกคนในครอบครัวศรีกาญจนา จะขอทำหน้าที่เพื่อรักษาชื่อเสียงของคนในตระกูล และจะทำหน้าที่เพื่อเป็นตัวแทนของคนในเขต ตนเองมีความตั้งใจและจริงใจที่จะขออาสาเข้าไปทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านในเขตเลือกตั้ง โดยในการลงพื้นที่หาเสียง โดยนำเอานโยบายของพรรคไทยสร้างไทยชี้แจงให้ประชาชนรับทราบ ว่าพรรคไทยสร้างไทยมียุทธศาสตร์หลักที่จะพาประเทศไปสู่อนาคตที่สดใส โดยเฉพาะนโยบายด้านสวัสดิการของคนทุกช่วงวัย ซึ่งในวันนี้ตนและทีมงานได้ลงพื้นที่หาเสียง เพื่อขอคะแนนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ช่วยสนับสนุนเลือกทั้งคนทั้งพรรคในการเลือกตั้งครั้งนี้ สุพัชรการแก้วสิงห์ ภาพและข่าว เพ็ญนภาทับซ้ายขวา รายงาน